สวัสดีค่ะอาจารย์นะคะ อ่าสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card กันหัวข้อคือ เอ่อ ข้อความด่วนถึงคุณนะคะ ในตอนนี้คืออะไรอ่ะเรามาดูกันข้อความด่วนนะคะ ถึงคุณ คืออะไร กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง และกองที่สาม กองที่หนึ่งค่ะ ว้าว ว้าว โอ้ ไพ่ดีมาก มี Empress ขึ้นด้วยนะคะ ไพ่กองนี้เนี่ย คือข้อความด่วนของคุณก็คือเดี๋ยวคุณน่ะ ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ณจุดนี้นะคะ ผลงานของคุณเนี่ยจะเป็นที่ ได้รับการยอมรับนะ อาจจะมีชื่อเสียงนะคะ ผลงานเนี่ยจะปรากฏสู่สายตาของสาธารณชนนะคะ แล้วก็ผู้คนเนี่ยให้ความยอมรับเป็นอย่างดีนะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานพวกเป็นอินฟูหรือ บนสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ที่ มีผู้คนเห็นผลงานเยอะๆเนี่ย ไม่ช้าไม่นานเดี๋ยวคุณจะได้รับการยอมรับนะคะ มีชื่อเสียงอาจจะปังนะคะ อืม เนี่ยมันมาพร้อมกับ Empress นะคะ คือเขาจะเห็นความเป็นตัวเป็นตนของคุณน่ะ เออ เขาจะเห็นอย่างชัดเจนเลย อาจจะชื่นชอบในตัวคุณนะคะ อืม ชื่นชอบชื่นชม อืม แล้วก็ Empress เนี่ยยังแสดงถึงว่า เอ่อ คุณเนี่ย จะต้องดึงความเป็น feminine ออกมา คือความเป็นผู้หญิงนะคะ อ่าอ่อนอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแออย่างเงี้ย เป็นคนที่รักตัวเอง รู้ค่าของตัวเอง แสดงออกพวกนี้เยอะๆนะคะ จะยิ่งดึงดูด สิ่งที่คุณ ทำ represent ออกมาให้ชัดเจน อืม เนี่ยไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ ก็คือเหมือนกับสิ่งที่เราได้ลงมือลงแรงลงกายพลังสติปัญญาต่างๆลงไปเนี่ย สิ่งที่เราได้ลงมือทำไว้เนี่ย หว่านพืชอะไรไป เดี๋ยวมันจะได้ผลลัพธ์กลับคืนมานะคะ ตอนนี้คืออยู่ในช่วงของการรอ รอ รอผลลัพธ์ รอเก็บเกี่ยว โอเค กองสองนะคะ กองสองเนี่ยข้อความที่อยากจะบอกคุณคือตัวคุณเนี่ยมีไฟมี passion มีไอเดีย หรือมีความคิดที่อยากจะลงมือทำอะไรบางอย่างอะ ให้ลงมือทำเลยนะ ต้อง take action นะคะ ทำจากนามธรรมเป็นจากความคิดอะให้มันเป็นรูปธรรมให้ได้ ให้มันเห็นเป็นผลงานออกมานะคะ อย่ามัวลังเลสงสัย เอ่อ รู้สึกเหมือนไม่มั่นใจหรือกัง- กังวลใจหรือแบบ เขาเรียกว่าอะไรว่าเออมีติดอยู่กับความคิดว่าจะทำหรือไม่ทำดี จะทำออกมาแล้วมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่าลังๆรอๆเพราะว่าโอกาสอ่ะ เขาส่งมาให้คุณแล้วเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ อืม เนี่ยเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการงานกับการเงินนะ ที่มีความคิดใหม่อยากจะทำอะไรบางอย่างให้เริ่มต้นทำได้เลยนะคะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการเริ่มต้นนะคะ โอเค อืม เห็นอะไรไหม ตัวแม่ตัวมัมมาเองเลยนะ ควีนสองอันเลย อันนี้เนี่ยข้อความที่อยากจะบอกคุณคือคุณเนี่ย เนี่ยเป็นไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกคือแฮงแมน คือไพ่คนห้อยหัว ไม่ได้มีคนมาจับห้อยนะ เราห้อยตัวเราเอง แต่คุณอยู่ในสภาวะเนี้ยมานานแล้ว เออ หยุดนิ่งเพื่อคิด แล้วก็มองมุมต่าง ลอง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คุณอาจจะเห็นใน เห็นอะไรในบางสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นอะไรเงี้ย อ่า ซึ่งสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่ดีนะ มันหมายถึงการคิดนอกกรอบ มีไอเดียที่แตกต่าง เอ่อ พอมันแตกต่างมันก็อาจจะโดดเด่น แต่อย่ารอเกิน อย่ารอจนแบบ นานเกินไป เออ อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่รอ ให้ลงมือทำเลย เออ คุณทำได้ คุณมีความสามารถ คุณมีศักยภาพ เพราะว่าเนี่ยไพ่ควีนขึ้น และควีนดาบขึ้นอีก ไพ่บอกว่าให้คุณลงมือทำ take action ตามความคิดที่คุณได้ไอเดียมานั่นแหละ ได้ passion มานั่นแหละ คุณมีวิสัยทัศน์ ให้ลงมือทำทันที และก็ให้วางแผน ดีๆ ให้ตัดสินใจอย่างชัดเจน ทำมันแบบเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนนะคะ แล้วก็คิดวิเคราะห์วางแผนให้มันเป็นระบบ เอ่อ สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดผลสำเร็จได้ โอเคนะ